สำหรับเรื่องทักษะการจับประเด็นเลยนะคะ เป็นทักษะที่สำคัญมากค่ะของกระบวนการ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะผู้เข้าร่วมเนี่ยเขาอาจจะพูดวนไปวนมาพูดเยอะ หรือว่าสื่อสารความหมายที่กว้าง ถ้าเราไม่สามารถที่จะจับประเด็นได้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความต้องการจะสื่อสารอะไร และเมื่อเราจับประเด็นไม่ได้เนี่ยบางครั้งค่ะในกระบวนการเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตั้งคำถามที่จะชวนเขายกระดับความรู้ หรือว่าการเรียนรู้เนี้ยให้มันเพิ่มขึ้นหรือว่ามากขึ้นกว่าเดิมได้ สำหรับการฝึกจับประเด็นนะคะ มันจะช่วยให้หนึ่งค่ะ เราจะไม่หลงประเด็น สอง เราจะไม่อินกับอารมณ์มากเกินไป เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราไปอินกับอารมณ์มากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้มันลื่นไหลไป แล้วสุดท้าย เอ๊ะ เขาพูดเรื่องอะไรนะ จับความไม่ได้ ข้อที่สามค่ะ เราจะรู้ว่าเขาเนี่ยเล่าอะไร สื่อสารอะไรกับเรา มีความต้องการอะไรซ่อนอยู่ keyword หลักสำหรับการจับประเด็น หนึ่ง ฟังให้จบ สอง แยกให้ได้ระหว่างเนื้อหากับอารมณ์ เวลาเรื่องเล่าอะค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัว เรื่องราวส่วนตัวเนี่ย มันเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ว่าจะมีเรื่องอารมณ์และความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถมีความรู้สึกอารมณ์ร่วมกับเขาได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่าระวังอย่าไปอินมากไป บางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าเขาเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เศร้ามากเลย แต่สุดท้าย เอ๊ะ เขาเล่าอะไรนะ ฉะนั้นการจับประเด็นแยกให้ได้ระหว่างเนื้อหาและความรู้สึก แล้วตอนหลังเรามาชั่งดูว่าเมื่อกี้เนื้อหาที่เขาเล่าคืออะไร และเขาเกิดความรู้สึกอะไรขึ้น มันจะทำให้เราง่ายขึ้นค่ะ ในการที่เราจะหาประเด็นจากเรื่องราวที่เขาเล่า การเล่าเรื่องของคนอื่นเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจกับผู้เล่าก่อนว่า หนึ่งค่ะ การเล่าเรื่องของคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของเรา เราจะเคารพเรื่องราวของเขา และเราต้องคิดอยู่เสมอเลยค่ะว่าเรื่องที่เขาเล่าให้เราฟังเป็นเรื่องแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมด ฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวที่เขาเล่าไม่ว่ามันจะถูกใจหรือถูกต้อง เราไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินเรื่องราวของเขาเหล่านั้น เล่าด้วยความเคารพค่ะ เคารพเจ้าของเรื่อง เคารพเรื่องราวที่เราได้นำมาเล่า ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนได้ไปเยี่ยมบ้านมาแล้วเนาะ แล้วเราก็กลับมาอยู่ด้วยกันที่ห้องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ค่ะอยากให้ทุกคนนั่งในท่าที่สบายๆ ผ่อนคลาย ค่ะ อย่างนั้นนะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่ค่ะ หายใจเข้าออกให้เป็นปกติ ในขณะที่นั่งอยู่นี้นะคะ ก็ค่อยๆจับความรู้สึกค่ะ ไปทั่วๆตัวเนาะ จับความรู้สึกไปที่ลมหายใจ แล้วค่อยๆหลับตาลงค่ะ ช้าๆ เบาๆ หลังจากที่ทุกคนนะคะได้ทบทวนเรื่องราวที่เราไปพบเจอเนาะรวมถึงทบทวนความรู้สึกของตัวเองด้วย โจทย์มีอยู่สองข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งใช้ดินน้ำมัน ปั้น เหตุการณ์ ว่ามีใครทำอะไรอยู่ที่ไหน ข้อที่สองค่ะ ช่วยปั้นความรู้สึกของเราเอง ว่าในเหตุการณ์ที่เขาเล่าเนี่ย เรามีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะมาแบ่งกลุ่มกันนะคะ กลุ่มละสี่คนค่ะ เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวนะคะ จากการที่เราได้ปั้นดินน้ำมันไปแล้ว โดยที่สี่คนนี้นะคะ ก็ขอให้มาจากกลุ่มที่ไปคนละพื้นที่ เพื่อที่จะเราจะได้แลกเปลี่ยนแบ่งปันกันค่ะ ว่าแต่ละคนเนี่ยไปแล้วก็เจออะไรมาบ้าง กติกามีอยู่ว่าคนเล่านะคะ ก็ช่วยเล่า สิ่งที่เราปั้นไว้เมื่อกี้เมื่อกี้นี้เนาะ ก็คือเรื่องราวค่ะ เหตุการณ์เป็นยังไงหรอ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อันที่สองค่ะความรู้สึกที่เราปั้นไว้เมื่อกี้นี้เนาะว่าเรารู้สึกต่อเหตุการณ์นี้ยังไงหรอ ทำไมมันถึงเป็นรูปทรงแบบนี้ โดยที่เราจะมีเวลาเล่าเรื่องเนี่ยคนละห้านาทีค่ะ ส่วนคนฟังค่ะ เราจะใช้กติกาของการฟังด้วยหัวใจค่ะ อันที่หนึ่งเราจะไม่แทรกถาม ถ้ามีเรื่องที่เราอยากรู้เราจะเก็บไว้ก่อนค่ะ อันที่สองเราจะไม่แซวค่ะ เราจะให้เกียรติคนเล่าเนาะ รวมถึงเจ้าของเรื่องด้วย อันที่สามค่ะ เราจะไม่สั่งสอน ไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นเรื่องราวที่เราประสบมาก่อนหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ เราจะทำหน้าที่แค่ฟังอย่างเดียว ฟังด้วยหัวใจ เมื่อได้ยินสัญญาณก็เริ่มเล่าเรื่องราวเลยค่ะ
ครั้งแรกอะครับน้องเจมส์บอกว่า เขาคิดว่าชาตินี้เขาคงเดินไม่ได้แน่ๆ เพราะว่าน้องบอกว่าตลอดระยะเวลา หกถึงเจ็ด แปด เดือนเนี่ย เขาแทบจะไม่ได้ขยับตัวขาข้างซ้ายเนี่ยมันก็ รีบแบนครับมันคงเดินไม่ได้อีกแล้วเขาต้องพิการตลอดชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่าพ่อแม่ แล้วก็หมอทุกคนคนรอบข้างหรือแม้แต่เพื่อนๆเขาอะไรเงี้ย วันที่มาเยี่ยมก็บอกเขาว่าเฮ้ยมึงต้องเดินได้มึงต้องทำได้ดิ ก็อันนี้เป็นความรู้สึกผมครับที่ผมปั้นมาครับ ตอนที่ไปไปเยี่ยมน้องครับ ผมรู้สึกว่า ผมเหมือนโดนห่อด้วยอะไรสักอย่างที่มันอึดอัดมาก แล้วก็ไอ้ความที่เราแบบไม่ผิดเราไม่เราไม่ได้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอน้องกับเจอเหตุการณ์ เจอสิ่งที่เล่า เจอสิ่งที่ฟังอะครับ มันมันบีบความรู้สึกข้างในมาก
สิ่งที่เขาเจอคือก็คือจากคนที่มีการกระทำแบบเราอ่ะเหมือนพี่ขาดความรับผิดชอบอ่ะ
มันช่วงเวลาแค่แวบเดียวแล้วมันเปลี่ยนทุกอย่าง ทั้งกับตัวเราเองหรือกับคนที่โดนกระทำวันนั้น
เมื่อกี้นี้เนาะเราได้เป็นคนเล่าเรื่อง แล้วก็เป็นคนได้ฟังเรื่องราวด้วยค่ะ เรื่องเล่าที่เราได้ยินเมื่อกี้มีทั้งหมดสี่เรื่องเนาะเราไปกันคนละพื้นที่ค่ะ ทีนี้ค่ะอยากจะชวนกลับมาค่ะว่า จากการที่เราได้ฟังเรื่องราวที่อยู่ในกลุ่มเราเนาะรวมทั้งเราเป็นผู้เล่าด้วยเนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้าง อันที่สองค่ะ มันเกิดการเรียนรู้อะไรเกิดขึ้น จากเรื่องราวที่เราได้ฟังมานะคะเดี๋ยวอยากจะชวนอย่างนี้ค่ะว่าจากเรื่องราวที่เราเล่าไปเมื่อกี้นี้นะคะ ในทั้งสี่เรื่องของกลุ่มเราช่วยจับประเด็นให้หน่อยค่ะว่ามันมีประเด็นอะไรซ่อนอยู่บ้างในสี่เรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องที่หนึ่งผู้ได้รับผลกระทบหรือครอบครัวของเขาเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องนี้มันมีประเด็นหรือปัญหาอะไรซ่อนอยู่ เรื่องที่สองค่ะ ตัวผู้กระทำผิดเอง และอันที่สามค่ะ เรื่องชุมชนแล้วก็สังคมนะคะ ลองดูให้หน่อยว่าชุมชนกับสังคมเนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สุดท้ายค่ะ ถ้าเราค้นพบว่าเรื่องที่เราเล่าเนี่ยประเด็นที่เราถอดออกมาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับสามกล่องแรกก็เป็นอื่นๆค่ะ
อย่างเรื่องผู้ได้รับผลกระทบในครอบครัว
ของพี่ก็พิการนะ
พิการใช่ไหมครับ
อืม
หนูว่าสูญเสียรายได้ค่ะ
พวกเราครับ ที่เป็นผู้กระทำผิดอย่างเงี้ย น่าจะมีประเด็นอะไรบ้างไหมครับ
เราจะถูกสังคมมองอีกแบบนึงครับเหมือนโดนตัดสินไปแล้ว
อืม
คงต้องมีไปศาลไปอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ
เสียเวลาทำมาหากิน
และหลังจากที่เราถอดแล้วนะคะ ว่าเรื่องเล่าเนี่ยมันมีประเด็นอะไรซ่อนอยู่ มันมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่ ช่วยขยับมาที่ด้านนี้ค่ะว่าให้แต่ละกลุ่มเนี่ยช่วยคิดให้หน่อยค่ะว่าหาทางออกค่ะ ปัญหานี้มันจะหมดไปถ้าถ้าอะไร ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น เราจะได้เห็น action เนาะแล้วเราก็จะได้เห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆเกิดขึ้น
แล้วก็มันจะดีขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่ามีผู้กระทำผิดอะค่ะมาช่วยดูแลเหยื่อที่เขาอะแบบเป็นผู้เสียหายค่ะ เรื่องขายเหล้าอย่างเนี้ยค่ะ เราก็มีส่วนร่วมมีมาตรการร่วมกันให้ชุมชนช่วยกันดูแลค่ะว่าเอ้ยห้ามให้เด็กซื้อนะ หรือเอ้ยลุงคนนั้นซื้อเหล้าเยอะเกินไปแล้วนะเดี๋ยวจะกินแล้วขับไม่ไหวอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
สุดท้ายค่ะ อยากให้แต่ละคนเนี่ยช่วยทบทวนหน่อยค่ะว่าตัวเราเกี่ยวข้องกับปัญหานี้อย่างไร และอันที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ช่วย คิดให้หน่อยค่ะว่า ตัวเราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปัญหานี้เนี่ยมันดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะมีกระดาษแจกให้นะคะ ช่วยเขียนให้หน่อยเลยค่ะว่าหนึ่งอย่างที่เราคิดว่าเมื่อเราทำแล้วเนี่ยปัญหาเหล่านี้ มันจะดีขึ้น
ผม อยากจะสมัครเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครของชุมชนครับ คือไปช่วยเป็นหูเป็นตาครับ
เพื่อให้มันได้ซึมซับมากขึ้นอ่ะพี่ก็เลยอยากเข้าไปเป็นเป็นอาสาสมัครเพื่อที่จะ
โอ้
ไปช่วยดูแลเหยื่อ
ผมอยากลองเริ่มที่ตัวเองก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเมาแล้วก็คงไม่ขับรถเองแล้วครับแล้วก็อาจจะเรียกแกร็บ หรือเรียกแท็กซี่ก็ได้เพราะว่าวิถีเมืองแบบผมก็รู้สึกว่าคิดง่ายๆไว้ก่อนนะครับ
ทริคสำหรับการจับประเด็นของกระบวนกร อาจจะมีด้วยกันสามข้อค่ะ อันที่หนึ่งตั้งคำถาม ในระหว่างที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยค่ะกำลังเล่าเรื่องราวอะไรบางอย่าง เราก็อาจจะตั้งคำถามว่าสิ่งที่เขาเล่าอยู่เนี่ยเขาต้องการอะไร เขาสื่อสารอะไรนะ อันที่สองแยกให้ได้ระหว่างเนื้อหาแล้วก็อารมณ์ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะใช้อารมณ์ที่เกรี้ยวกราดหรืออารมณ์ที่ร้อนหรือว่าฟูมไฟกับเรา แยกให้ได้ว่าอะไรคือเนื้อหา และแยกให้ได้ว่าอะไรคืออารมณ์ เพื่อที่เราจะเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของเขาว่าสิ่งที่เขาจะสื่อสารคืออะไร ข้อที่สาม จดจำ ในกรณีที่เรื่องที่เขาเล่าเนี่ยมันเยอะมันกว้าง เราก็อาจจะใช้วิธีการจดประเด็นที่สำคัญว่าเอ๊ะมีประเด็นอะไรบ้างที่เราสามารถจะจับได้ อันที่สามค่ะเราอาจจะต้องจำให้ได้ด้วยว่าไอ้เรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของใครก็คือจำชื่อคนเล่าให้ได้ เพราะมันจะเป็นการให้เกียรติผู้เล่าด้วย และเขาจะรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับเขา